พามาดูสินค้าเข้าใหม่วันนี้นะครับ ก็คือแม่ปั๊มคลัตช์บนของ D-Max ตัว สองพันยี่สิบ เป็นตัวใหม่ที่หน้าตาสวยๆ นะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับแม่ปั๊มคลัตช์แล้วกำลังจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือ จะมาแนะนำว่าแม่ปั๊มคลัตช์บนของ D-Max ปี สองพันยี่สิบ ที่ผมบอกไว้เนี่ย มันจะมีอยู่สองแบบ เดี๋ยวผมให้ดูแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูหน้าตาของเขาก่อน คือถ้าเป็นปีนี้คือเขาจะเปลี่ยนมาเป็นพลาสติกเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่เปิ๊บดูก่อนนะครับ จากมีเนียมก็มาเป็นพลาสติกนะครับ นี่เดี๋ยวปึ๊บอ่า แล้วที่ผมว่ามันแตกต่างมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคู่เลยปึ๊บ อ่าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ มันจะมีแบบตรงนี้ย้อยๆมานิดนึงนะครับ ก็คือ มันจะมีรุ่นธรรมดานะครับ รุ่นธรรมดาคือรุ่นนี้ มันก็จะไม่มีไม่มีอะไรนะครับ นี่คือรุ่น ไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีปลั๊ก เห็นไหมครับ นี่ครับปุ๊บ นี่เดี๋ยวก่อนยังไงดี จะได้ เห็นถนัดถนัดปุ๊บ อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ธรรมดาแล้วไฟฟ้าก็คือมันจะมีปลั๊กเสียบเนาะเวลาถ้าเกิดใครมีปัญหา หรืออยากจะไปซื้อใหม่ ถ้าไม่มีปัญหาเนี่ย เราก็ ดูว่าเราเป็นรุ่นไหนอยู่นะครับ ก็ให้สังเกตที่ปลั๊ก ตรงนี้นะครับ เห็นไหมถ้าเกิดรุ่นธรรมดามันจะไม่มีปลั๊กเสียบ มันก็ดูง่ายๆแล้วครับ คือถ้ารุ่นไฟฟ้ามันจะมีปลั๊กเสียบนะครับ แต่จะบอกว่ารุ่นนี้ อ่าของแท้มันไม่ได้แพงมาก นะครับ ก็คือแนะนำให้ใช้เป็นของแท้เลย นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะไรที่ของแท้ ถ้ามันไม่ได้แพงมากก็แนะนำเป็นของแท้นะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ฝากไว้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแม่ปั๊มคลัตช์บน ตัว สองพันยี่สิบ ตัวใหม่นะครับ ก็ดูตามอย่างที่ผมบอกนะครับ ขอบคุณครับผม
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการเลือกซื้ออะไหล่ และช่วยท่านประหยัดเงินด้วยนะครับ